สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอาการหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ
ร้องเพลงให้ฟังยังไงกว่า ไหมคะ เหนื่อยไหมทั้งหมดเท่าไหร่วะ28 29เดี๋ยวช่วงนี้ครูก็ให้ตัวแทนอยู่ก่อน ก็เต็มที่นะคะ เห็น พี่บอยเล่าให้ฟังอยู่ว่าก็ค่อนข้างน่ารักอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็บ่อยากย่องไปในเพราะว่าย่องแล้ว สายย่องขาดเด้ <laughs> ย่องบ่ค่อยได้ปานใด ก็ขอให้รักษาหน้าที่ของตัวเองนี่แหละค่ะ ตรงต่อเวลาตามที่ได้นัดหมาย เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ชี้แจงทุกๆอย่างในกลุ่มอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้จะไปให้กำลังใจไปดูหน่อยเห็นเขายังไม่ได้ดูเลย ขนาดสตูดิโอยังเพิ่งได้มาดูเลยนี่ ยังบ่ทันได้เคยเห็นเลยไปจะว่า7 EP แล้วยังบ่ทันได้หู มีแต่ หาเงินแล้วก็ส่งเงินมาหาเงินก็ส่งเงินมานะคะที่นู้นก็คิดถึงที่นี่อยากแบบปีนี้ไม่ค่อยได้มีเวลามาซ้อมมาอยู่ด้วยเท่าไหร่นะแต่ก็ขอให้ดูแลตัวเองดีๆนะคะ รักษาสุขภาพยุงเยอะอย่าไปตากยุง ยามมื้อคืนมีเวลานอนก็นอนกินน้ำหลายๆดื่มน้ำเปล่านะ กินน้ำเยอะๆแล้วก็กินข้าวให้ตรงเวลา เจ็บป่วยอะไรก็บอกได้บอกเพื่อนหายามียาเนาะ มียามีสวัสดิการนะคะ ก็ นู่นแหละเราจะหยุดอีกทีน่าจะวันหลังจากวันที่3พี่แอนก็จะหยุด4 5 6 7 8ประมาณนั้นก็จะเป็นช่วง เราไหว้ครูแล้วก็จะเป็นช่วงวันเกิด ก็ปีนี้ก็เหมือนเดิม จะถามว่าเอาวันไหนดีฮะ เดี๋ยวจะเอาฟู้ดทัคมาเลี้ยงเหมือนเดิม แต่ว่า ใช่แต่วันที่4เนี่ยเราไหว้ครูพี่บอยบอกว่า เอาวันที่4เลยไหม ก็วันที่5เนี่ยจะมีเจ้าภาพจากพี่ๆ AB กทมเดี๋ยวมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวประมาณ100 กิโล ก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นทั้งเกิดน่าจะได้กินทั้งวันเลยก๋วยเตี๋ยวนี้ก็เจ้าภาพส่วนวันที่6ก็จะเป็นงานแฟนมีตซึ่งปีที่แล้วเราจัดรวมกันเนาะให้ทุกคนสนุกสนานเนี่ยแต่ว่าปีนี้ให้มันเป็นแฟนมีตติ้งก็จะอยู่ที่นู่นส่วนของเราก็จะซ้อมปกติหรือว่าถ้าเหงาเอาวันที่6เลยไหม ฟูทัก หรือว่าวันที่4อันนี้ก็เลยจะถามว่าถ้ากินมาหลายวันมัน จะพอไหมอะไรเงี้ย หมายถึงว่ายันแนนท้องอะไหม